บ๊ายบาย
อ่าลองดูซิยังไงเร็วเร็วไรเดอร์ไรเดอร์
ดังว้าว
เร็วเร็ว มายัง เออไปไปดูที่ตรงไหนต่อ ไปตรงไหนต่อ เร็ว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  ตามไปดูตามไปดูตามไปดูตรงไหนต่อ ว่าค่อยๆเดินค่อยๆเดิน นะบ๊ายบายยังบ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
จุ๊บอ้าวอ้าวอ้าวเร็วเร็วเร็วพี่ขึ้นตามแล้ว มาเร็วอุโมงค์นี่อุโมงค์เอาเนี่ยนู่นนะ อ้าวเร็ว เร็ว หนึ่งสองสามลาเลยเออ
เฮ้ยเราไม่
อ้าว ไปต่อไปต่อ อันไหนอีกอันไหนอีกอันนี้ยังขึ้นยัง อันนี้ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ยัง ยัง
ขึ้นตรงไหนล่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้ไว้ทำอะไร หืม อืม ไปเล่นกับพี่กันเร็วเร็วเร็วคิด
ไอ้คือคือค่ะ
เล่นกับพี่เขาเนี่ย รออยู่ ไปขึ้นสไลเดอร์ใหม่เร็วสไลเดอร์เร็ว
ว้าวไอ้เราก่อน
ก็ อืม อ้าวไปไหนแล้ว ขึ้นตรงนี้มาขึ้นตรงนี้ได้ขึ้นบันไดนี่ นี่มาขึ้นบันได จะขึ้นไหวเหรอ จะขึ้นได้ไหมล่ะ อ๋ออ๋อเกาะไว้แน่นงั้นลงมาขึ้นบันไดดีกว่า เดี๋ยวล่วงไป เดี๋ยวล่วงนะ เกาะแน่นๆนะ ได้เปล่าลงมาดีกว่าไหม ลงมาขึ้นบันไดไปเร็วเร็ว
หนู
เดี๋ยวล่วง
หนูขึ้นได้ค่ะ
เนาะหนูขึ้นได้ที่หนูโตแล้วไป คิดขึ้นไปตรงโน้น ไปขึ้นบันไดก่อนเดี๋ยวโตก็ขึ้นใหม่
ลงไม่ได้
เราลงไม่ได้ ทำไมลงไม่ได้ล่ะเอา
เออ
ไปขึ้นบันได
ขึ้นมาได้ เอาอีกหลังขึ้น
ขึ้นบันไดแล้ว ฮะหนูก็มาขึ้นบันไดด้วยสิ
ไม่ใช่หนูจะขึ้นฟัง
เหรอ
ขึ้นได้
อ่าอ่า ขี่ไปลงสไลเดอร์สีแดงสีแดง สีแดง อะไรอุโมงค์อีกแล้วอุโมงค์อ่าอุโมงค์มา
โอ้ย
เออ อืม
ไปดูที่สวยดูสีแดงไหม
ไปสไลเดอร์สีแดงไปสไลเดอร์สีแดงกันดีกว่าเร็วสไลเดอร์สี red เลือดสี red กัน เออ
บ๊ายบาย
เอามาอุโมงค์อีกแล้วทางแดงดิ มาแดงตรงนู้นก่อนเร็ว เร็วตรงนี้สีแดงก่อนสี red สี red
แต่นั้นดีกว่าแดงแดง
อ้าวก่อนก่อนไรเดอร์ทำไงทำไงก่อน bye bye ก่อน
อันแดงแดงบ๊ายบาย
bye bye จึ๊บมา
อีกบ๊ายบาย
วู้ วู้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บอ่ะ
ไม่ชอบเด็กกันไหม เฮ้ย
อืม
เราขาพี่นะ
อ่ะบ๊ายบายเร็วเดี๋ยวปิดคลิปแล้วบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บาย